สวัสดีครับ มุมสังเวียนนะครับ วันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบ กับมีรักแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ จะนำเสนอข้อมูล มวยรายการดีๆคือรายการมวยช่อง 3 เวทีอ้อมน้อย ที่จะขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ 11 มีนาคม 2560 เวลาเที่ยง 20 โดยประมาณนะครับ มุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนำข้อมูลดีๆ มาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณากันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ มวยช่อง 3 เวทีอ้อมน้อย ที่จะขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ 11 มีนาคม 2560 เวลาเที่ยง 20 นะครับ คู่ที่ 1 เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงเสกสรรสิทธิ์บุญมีนะครับ จะพบกับน้ำเงินขุนพลน้อย STD Transport พิกัด 117 ปอนด์นะครับ เรามาดูฟอร์มของทั้งคู่ก่อนนะครับฝ่ายแดงเสกสรรนี่มีแพ้น็อกยก 2 ฉมวกเพชรเพชร 40,000 ที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนเก่งกล้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่ PPTV ไฟสุดท้ายนี่ชนะคะแนนเจนลบซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่อ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ถือว่าไม่ธรรมดา มีแพ้ 1 ชนะ 2 นะครับ ขยับมาดูที่ฟอร์มของขุนพลน้อยนะครับ ฝ่ายน้ำเงิน ก็มีชนะน็อกยก 3 เพชร ไทยรัฐต่อหลัก 2 ที่ลุมพินี แล้วก็ชนะคะแนนเมทีเล็กต่อหลัก 2 ที่เวทีอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มหลังก็ 2 ฟอร์มหลังถือว่าชนะรวดนะครับ เป็นทั้งหมดที่ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ เสกสรรฝ่ายแดงนี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับ มีแข้งซ้ายนำแล้วก็มีขวางหน้าดันเสียบเข่า ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยเข่า ปั้มตี แรงปลายนี่ ค่อนข้างจะ มั่นคงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่นะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับ ซึ่งฝ่ายน้ำเงินนี่เบียดเอาชนะมาปลายๆได้นะครับใช้ลูก เข่าเบียด วงในล็อกตี แล้วก็เบียดเอาชนะฝ่ายแดงมาได้ ซึ่ง วันนี้ฝ่ายแดงก็เลยมาขอแก้มือที่เวทีอ้อมน้อยช่อง 3 เวทีแห่งนี้นะครับ ซึ่งดูแล้ว คู่นี้ ความเร็วนี่ต้องบอกว่าอยู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินขุนพลน้อยนะครับ ฝ่ายแดงนี่เสกสรรนี่จะได้เปรียบเรื่องส่วนสูงกว่าลอยกว่านิดหน่อย แต่ ฝ่ายน้ำเงินนี่ เป็นมวยที่ มี speed อาวุธที่เร็วกว่านะครับ ไฟก่อนที่เจอกันนี่ฝ่ายน้ำเงินนี่ชิงออกอาวุธก่อนแล้วก็ออกมาตั้งรับ แล้วก็เก็บคะแนนไปยกละนิดละหน่อย แล้วก็สุดท้ายก็เอาชนะคะแนนฝ่ายแดง ไปได้นะครับ วันนี้ฝ่ายแดงมาขอแก้มือ ซึ่งดูแล้วผมว่าน่าจะเอาหนังม้วนเก่ามาฉายซ้ำนะครับ ผมว่าฝ่ายน้ำเงินนี่ จะอาศัยอาวุธที่เร็วกว่าแล้วก็ชิงทำก่อนแล้วก็ออกมาตั้งรับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นำไปก่อนสุดท้ายก็ประคองตัวเอาชนะ ไปได้ย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่นี้ ผมชอบฝ่ายน้ำเงินนะครับ คุณพลน้อย STD Transport จะย้ำแค้นเอาชนะ เสกสรรสิทธิ์บุญมีไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับคู่นี้ผมชอบฝ่ายน้ำเงินครับขยับมาดูคู่ที่2นะครับเป็นมวยรอบม้าบินนะครับฝ่ายแดงกุมารเงินจิตเมืองนนท์ จะพบกับน้ำเงินสันเพชรสพลสุพรรณบุรีนะครับพิกัด120 ปอนด์ เรามาดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับ กุมารเงินก็มีชนะคะแนนดาบเทวดาพุ่มพันม่วงที่ อุดรธานีแล้วก็แพ้น็อกยก3เสือพลันชัยที่อ้อมน้อยฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะคะแนนเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยที่เวทีอ้อมน้อยนะครับ ส่วนฟอร์มของสันเพชรก็มีชนะคะแนนศิวภพสสลาวุธที่รังสิต แพ้คะแนนยอดแสนเก่งอำนาจมวยไทยที่อ้อมน้อยฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะคะแนนขวัญล่าสสุนันชัยที่เวทีอ้อมน้อยนะครับ กุมารเงินฝ่ายแดงนี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับครบเครื่องเดินบู๊ลุย แลกอาวุธ ต่อเนื่องไม่มีหยุดนะครับส่วนฝ่าย น้ำเงินนี่ เป็นมวยฝีมือ เตะขาเหมือนกันนะครับแต่ ข้อเสียของเขาคือปลายๆนี่ชอบมีแผ่วอยู่เป็นประจำนะครับ คู่นี้เป็นมวยรอบซึ่งทั้งคู่ ชนะมาคนละ1นัดแล้วนะครับ ครั้งนี้มาเจอกันในเป็นครั้งที่2ในมวยรอบนี้นะครับ ไฟสุดท้ายกุมารเงินชนะไว้ค่อนข้างสวยงามมากนะครับส่วนสันเพชรนี่ชนะแบบหืดจับนะครับ ปลายๆนี่ทำท่าเหี่ยวแต่ว่าคู่ต่อสู้นี่มาหยุดซะก่อนเลย พลิกแสงชนะไม่ได้วันนั้นก็เลยเอาชนะขวัญล่าไปได้ วันนี้มองดูแล้วเจอกับกุมารเงิน สันเพชรนี่น่าจะลำบากนะครับเพราะว่ากุมารเงินนี่ เป็นมวยนี่ค่อนข้างจะ บู๊ลุยแหลกนะครับแล้วก็แรงปลายนี่ดีแน่นอนนะครับค่ายจิตเมืองนนท์นี่ต้องบอกว่าบำรุงถึง กำลังนี่เรื่องพละกำลังนี่ไม่ต้องห่วงส่วนสันเพชรนี่เป็นห่วงเรื่องกำลังปลายๆนี่ ค่อนข้างจะบริหารกำลังไม่ดีปลายๆนี่ชอบแผ่วให้เห็นอยู่เป็นประจำวันนี้ผมว่าลำบากครับสันเพชรยังไงก็ ผมชอบที่กุมารเงินจิตเมืองนนท์จะเอาชนะ สันเพชรสพลสุพรรณบุรีไปได้แบบ ไม่ยากนักนะครับแล้วก็ เก็บคะแนนไว้ ในมือในมวยรอบม้าบินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับคู่นี้ผมชอบฝ่ายแดงกุมารเงินจิตเมืองนนท์ครับ ขยับมาดูคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็นการป้องกันแชมป์126 ปอนด์เวทีอ้อมน้อยนะครับ ฝ่ายแดงนี่วิษณุพรสจต้อย8ริ้วนะครับจะพบกับน้ำเงินนะครับมัมมัมเอกบางไทรพิกัด126 ปอนด์นะครับเรามาดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับ ฝ่ายแดงวิษณุพรนี่ก็มี แพ้คะแนนยอดขุนศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนฤทธิเดชโรงเรียนกีฬาโคราชที่รังสิต ฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้คะแนนฤทธิเดชโรงเรียนโคราช ที่เวทีรังสิตนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็มีชนะ1แพ้ไปถึง2นะครับ ขยับมาดูฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินมัมมัมเอกบางไทรนะครับ ก็มีชนะคะแนนจรวดศึกกกัมปนาทที่ อ้อมน้อยชนะนอกยก3จรวดศึกกกัมปนาทที่อ้อมน้อยฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะนอกยก3เรือนไทยนายย่าปาร์ควิวที่ราชดำเนิน3ฟอร์มหลังนี่สดมากครับชนะรวด แถมเป็นการน็อกเอาท์ถึง2ครั้งหลังด้วยนะครับ ฟอร์มสดมากๆนะครับสำหรับมัมมัมเอกบางไทร วันนี้ได้โอกาส ขึ้นชิงแชมป์ กับวิษณุพรสจต้อย8ริ้วด้วยนะครับ วิษณุพรนี่ซ้อมอยู่ค่ายสจต้อย8ริ้วที่ฉะเชิงเทรา โดยมีชัยวัฒน์เป้าเปลี่ยนทรัพย์เป็นหัวหน้าคณะนะครับส่วนมัมมัมนี่ซ้อมอยู่ค่ายเอกบางไทรจังหวัดชลบุรีนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่า มัมมัมนี่ เป็นแฟนมวยของเวทีอ้อมน้อยไปแล้วเป็นขวัญใจของแฟนมวยช่อง3ไปแล้วนะครับมัมมัมนี่ชกสนุกถูกตลาดมากนะครับแฟนๆนี่ เยอะมากตอนนี้ เลยได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์ ซึ่งวิษณุพรนี่เป็นมวยฝีมือ ครบเครื่องนะครับแล้วก็มีขวางหน้า เสียบเข่าส่วน มัมมัมนี่เป็นมวยอาวุธหนักเตะขาต่อยหมัดรุนแรงแล้วก็ ปอดใหญ่ปลายแรงด้วยนะครับคู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์ของวิษณุพร ซึ่งคะแนนน่าจะออกมาเป็นยกนะครับ ผมดูแล้วยังไงวันนี้ต้นๆเข้ามัมมัมฝ่ายน้ำเงินไปก่อนนะครับเพราะว่าอาวุธ ค่อนข้างหนักครับหมัดหนักแข้งรุนแรง มีลุ้นนับน็อก ได้ตลอดเวลานะครับถ้า มีลูกนับ ค้ำอยู่นี่ยิ่งเล่นสบายใจใหญ่เลยนะครับยังไงต้นๆนี่ผมว่ามัมมัม ออกนำไปก่อนแน่นอนครับแล้วก็ สังเกตดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับถ้า ปลายๆนี่ มัมมัม สร้างความกังวลให้กับหมัดของมัมมัมสร้างความกังวลให้กับฝ่ายแดงวิษณุพรนะครับก็แช่ยาวยิงยาวไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปลาย หมัดของหม่ำๆนี่ ทำ อะไรวิษณุพรได้ไม่มากนักหรือว่าทำให้วิษณุพรไม่กระทบกระเทือนมากก็ขยับขยายดีกว่านะครับเพราะว่าปลายๆนี่หมัดค่อนข้างจะ น้ำหนักหมัดก็จะเริ่มเบาลงแล้วนะครับประสิทธิภาพในการ ออกก็ มีน้อยลงด้วยปลายๆนี่ถ้าเกิดประสิทธิภาพน้อยลงนี่ก็น่าจะหวังผลได้น้อยกว่าอาวุธอื่นนะครับ แต่ต้นๆเข้าไว้ก่อนได้เปรียบครับแต่ลึกๆแล้วนะครับผมว่าหม่ำๆน่าจะอาศัยแรงเชียร์ซึ่งดูแล้วแฟนของตอนนี้หม่ำๆนี่กลายเป็นขวัญใจของเชียร์เวทีอ้อมน้อยช่อง3ไปแล้วนะครับยังไงเสียงเชียร์นี่น่าจะช่วยหนุนให้หม่ำๆเบียดเอาชนะ ไปได้แบบสนุกนะครับเพราะว่าคู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์นี่น่าจะให้คะแนนเป็นยกผมว่า ต้นๆเข้าไว้ก่อนได้เปรียบแล้วก็ดูสถานการณ์ครับแต่ลึกๆผมยังชอบที่ปลายๆนี่ขวัญใจเวทีอ้อมน้อยยังไงก็มีเสียงเชียร์คอยหนุนอยู่แล้วยังไงก็น่าจะ เบียดเอาชนะแล้วก็แย่งเข็มขัด รุ่น 126 ปอนด์เวทีอ้อมน้อยมาจากเอวของวิษณุพรซูจี วิษณุพรสจต้อย8ริ้วไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้ผมชอบมัมมัม เอกบางสายฝ่ายน้ำเงินนะครับขยับมาดูที่คู่ที่4นะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับสอนทอง ต่อหลัก2จะพบกับน้ำเงินนะครับ เผด็จศึกสกสุไหงยิมนะครับเรามาดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับ ฟอร์มของสอนทองนะครับก็มีแพ้คะแนนยอดภูหลวงหัวลงน้ำแข็งที่ราชดำเนินชนะคะแนนศรีธนัญชัยนำแสงก่อสร้างที่อ้อมน้อยฝ่ายสุดท้ายชนะคะแนนยอดธงเทพสกินมีที่ราชดำเนินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ก็มีชนะน็อกยก2ยอดขุนพล นิธิพัฒน์ทนายความที่ตู้ไทยรัฐนะครับแล้วก็แพ้คะแนนเพชรมงคลสสกุลวงศ์ที่ PPTV ฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้คะแนนเพชรมงคลสสกุลวงศ์ที่ราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็มี แพ้2ชนะ1ฟอร์มก็ยังถือว่า ธรรมดาอยู่นะครับ ฝ่ายแดงสอนทองนี่เป็นมวยฝีมือแต่ว่าพอเข้าวงใน ฝีมือมีแข้งนำแล้วก็เข้าวงในก็มี เข่ามีเพลงเข่าแล้วก็ลูกรัดคอที่เหนียวแน่นมากนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ เป็นมวยฝีมือเช่นกันนะครับแต่ว่าแรงปะทะปลายๆนี่อาจจะเป็นรองได้นะครับคู่นี้เป็นมวยคู่ที่4ของเวทีอ้อมน้อยมวยรุ่นกลางๆ110พิกัด114ปอนด์ยังไงผมก็ชอบมวยเข่าอย่างฝ่ายแดงนะครับเพราะว่ามวยเข่านี่ เป็นมวยที่ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับส่วนมวยฝีมือนี่ปลายๆผมเกรงว่า อาจจะมียุบมีย่นให้เห็นตอนปลายๆกำลังอาจจะไม่ค่อยดีบริหารกำลังไม่ค่อยดีเพราะปลายๆนี่ฝ่ายน้ำเงินนี่ชอบเหี่ยว เพราะฉะนั้นนี่ผมก็เลยยังชอบที่มวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงอย่างสอนทองต่อหลัก2น่าจะเบียดเอาชนะไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้คู่ที่4นี้ผมชอบฝ่ายแดงครับสอนทองต่อหลัก2จะเบียดเอาชนะฝ่ายน้ำเงินนะครับเผด็จศึกศูนย์สกสุไหงยิมไปได้แบบสนุกนะครับ ส่วนนักมวยที่ชอบมวยเด็ดของผมก็มีมวยรอบม้าบิน ครั้งที่2นะครับคือฝ่ายแดงคู่ที่2นะครับคือฝ่ายแดงกุมารเงินจิตเมืองนนท์จะ สามารถเอาชนะสันเพชรสพลสุพรรณบุรี ที่ กำลังไปไม่ค่อยดี ไปได้แบบไม่ยากนักนะครับมวยเด็ดของผมก็คือ กุมารเงินจิตเมืองนนท์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงสำหรับวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้าในมวย เวทีอ้อมน้อยช่อง3นะครับ ซึ่งคู่มวยก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าน้ำหนักมวย หรือว่าสภาพแวดล้อมอาจมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นอาจจะต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเลทนะครับสำหรับนี้เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ล่วงหน้าเฉยๆนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ใน เกาะติดตาชั่งบวกกระแสเลทนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ